สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ ประจำเดือนสิงหาคม 2560 นะครับ หรือใครที่ไม่ทราบลัคนานะครับก็ตรวจสอบจากผู้ที่เกิดในวันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนโดยประมาณนะครับ เกณฑ์ในช่วงความรักของคุณในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภนะครับคุณยังต้องระมัดระวังในเรื่องของพินทุบาทดวงแตกอยู่นะครับเนื่องจากดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในราศีพิจิกที่มีองศาแก่องศามากนะครับเพิ่มความทวีความกดดัน หรือว่าแรง ต่างๆที่จะเข้ามากระทบกับดวงคุณทำให้ดวงของคุณนั้นเกิดดวงช้ำหรือดวงแตกได้ของชาวราศีพฤษภนะครับ ต้องแบกภาระหนักหรือว่าในเรื่องของคนรอบข้างคนรัก นะครับแบกภาระในเรื่องของความรักนะครับทำให้มักจะต้อง ทำอะไรแล้วแบบเหมือนไม่ได้ดั่งใจไปซะทุกอย่างมีสิ่งต่างๆที่อาจจะต้องสูญสลายหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ค่อนข้างจะซีเรียสวิตกกังวลต่างๆนะครับจึงทำให้อะไรนั้นมันไม่แน่ไม่นอน ยังต้องแบบว่าทำให้มันแบบ มันเลยต้องเครียดอยู่นะครับในช่วงเดือนนี้ เกณฑ์ความรักของคุณนะครับยังอยู่ในภาวะที่ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่ามีปากมีเสียงกับคู่ครองคนรักอยู่นะครับเนื่องจากดาวปัตตนิของคุณนะครับหรือดาวคู่ครองของคุณนั้นยังไปกุมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่ศัตรูกันทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของมือที่3หรือว่าบุคคลภายนอกนำมาซึ่งความแตกแยกการขัดแย้งมีปากมีเสียงนะครับมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันทำอะไรยังต้องระมัดระวังในผลที่จะเกิดขึ้น ทำอะไรก็ต้อง คิดนะครับติดตรองให้มากๆในเรื่องของบุคคลรอบข้างคนรักของคุณต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับมากขึ้นเพื่อให้ลดปัญหาในเรื่องของการขัดแย้งหรือว่าการเลิกลาในครั้งนี้นะครับ เกณฑ์การเงินนะครับโดยทั่วไป การเงินของคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของภายในบ้านนะครับภายในครอบครัวมากขึ้นหรือแม้แต่อาจจะมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเดือนนี้อาจจะมีปากเสียงมีการเงิน ร้อนกับทางบ้านนะครับร้อนกับในเรื่องของครอบครัวในระยะนี้ในเรื่องของการเงินเนื่องจากดาวการเงินของคุณนั้นโคจรไปสถิตในเรือน พันธุนะครับก็คือบ้าน แปลว่าบ้านนะครับแล้วก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องบ้านแล้วก็อยู่ในราศีสิงห์กุมกับดาวคู่ต่อสู้นะครับคือดาวราหูซึ่งส่งผล เรื่อง การขัดแย้งในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะมา กระทบกับตัวคุณนะครับทำให้เกิดปัญหา เป็นคู่ศัตรูกันนะครับดังนั้นก็ต้องมีผลในเรื่องของการ คดีความเอกสารนะครับในเรื่องของวาจาหรือว่าการเจรจาต่างๆอาจเกิดผลเสียหรือนำพาไปในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับหรือมีการผิดพลาดทางเอกสารสัญญาการเงินนะครับหรือว่ามีปากมีเสียงมี เขาเรียกว่า มีทัศนคติที่ไม่ลงรอยกันนะครับนำมาซึ่งเหตุต้องสูญเสียทั้งสิ้น ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์จิตใจของตัวคุณเองด้วยยังทำให้บั่นทอนจิตใจนะครับในของชาวราศีพฤษภอีกในช่วงของเดือนนี้นะครับ ยังไงฟังคำพยากรณ์แล้ว เหมือนกับหลายๆคนจะ เซนซิทีฟกับเรื่องของคำทำนายมากๆเลยนะครับว่า ทำไมถึงแย่ทำไมถึงจงต้องแย่อีกแย่ทำไมถึงต้องแย่ตลอดจริงๆในดวงมันก็ไม่ถึงกับบอกว่าจะต้องเกิด 100% ดังนั้นก็แค่ฟังแล้วก็ระมัดระวังพอเวลามี เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงก็อาจจะ รู้ทางหนีทีไล่ใช่ไหมครับเพราะเราได้ฟังคำพยากรณ์ไว้แล้วเราก็อาจจะเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าดีไปนะครับเพราะว่าในช่วงของดาวจรเนี่ยมันเป็นดาวที่จะกระทบกับตัวคุณเองมากน้อยแค่ไหนนั้นมันไม่ได้บ่งบอกในเรื่องของการพยากรณ์แต่มันเป็นการกระทำของตัวคุณด้วยนะครับ คำพยากรณ์เป็นแค่แผนที่นะครับที่จะบอกให้คุณนั้นเดินไปในทิศทางใดที่จะไม่ขัดต่อดวงชะตา แต่ไม่ได้หมายความว่าการชี้เป็นชี้ตายดังนั้นก็ขอให้เข้าใจในเรื่องของการพยากรณ์ด้วยนะครับว่าบางทีเตือนร้ายเพื่อให้ระวังไม่ใช่เตือนร้ายเพื่อให้วิตกกังวลนะครับ อันนี้ต้องขอชี้แจงด้วยนะครับ เกณฑ์การงานโดยทั่วไปนะครับการงานของคุณยังคงต้องระมัดระวังอีกในเรื่องของการมีปากมีเสียงมีคดีความเนื่องจากดาวนะครับมันเป็นดาวคู่เดิมที่ในเรื่องของการงานการเงินความรักมักจะโดน ไปซะทุกอย่างของชาวราศีพฤษภมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆในแต่ละเดือนนะครับมีทั้งผลดีผลเสียไม่ต้องห่วงนะครับว่าดาวเนี้ยจะทับลัคนาดาวเนี้ยจะเล็งลัคนาแล้วจะเกิดผลเสียตลอดเวลามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปก่อน แค่มันเป็นในช่วงของ เขาเรียกว่า ช่วงดวงตกนะครับเราก็พยายามทำในสิ่งที่ดีก็อาจจะมีผลที่ดีตามมาได้เช่นกันนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ภาวะอารมณ์หรือว่าการเข้าใจ กับเพื่อนพ้องบริวารของตัวคุณเอง ความใกล้ชิดกับตัวคุณเองนะครับ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งขัดคอไปในทางก่อศัตรู ดูเหมือนเดือนนี้นะครับ ชาวราศีพฤษภจะโดนไปซัดทุกอย่างครบไปหมดเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้กำลังใจของชาวราศีพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะต้องเครียดวิตกกังวลหวาดระแวงหรือว่าอาจจะ จิตตกนะครับไปได้ แต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาอย่างที่บอกไปก็ขอให้ทำใจนิดนึง ไม่อยากจะ พยากรณ์ในเรื่องของความทางร้ายนะครับ เพราะในทางโหราศาสตร์นั้นเวลาร้ายก็ให้เตือน เวลาดีก็ต้องให้เตือนระวังเหมือนกันอีกทีหนึ่งนะครับ แนวทางในการป้องกัน ส่วนในเรื่องที่ดีก็เตือนไว้เพื่อไม่ให้เหลิงกับสิ่งที่จะเข้ามาแล้วดีจนเกินไป อาจทำให้คุณนั้นหลงละเลงกับสิ่งที่ดีมาก จนบางทีมันตกมันก็ตกแบบรวดเร็ว ก็ทำให้คุณไม่ตั้งเนื้อตั้งตัว มันเป็นภัยที่จะนำภัยมาสู่ภายหลัง ขอให้เข้าใจในช่วงของชีวิตนะครับ เราก็จะผ่านพ้นกับอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภทุกคนนะครับ สู้ๆ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ